คอนโดเปิดใหม่ ผ่อนถูกกว่าเช่า ผ่อนวันละไม่ถึงร้อย พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้อง เริ่มต้นเพียง 700,000 กว่าบาทค่ะ โครงการนี้นะคะมีชื่อว่าโครงการเสนาคิทท์เพชรเกษม พุทธมณฑลสาย 7 พัฒนาโดยบริษัทเสนา Development จำกัดมหาชน คอนโดเขานะคะเป็นคอนโด 5 ชั้น มีลิฟต์ มีที่จอดรถมากถึง 45% เลยนะคะ มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง jogging track และระบบรักษาความปลอดภัยถึง 5 ชั้น การเดินทางมาที่นี่ง่ายมากค่ะ มาได้ทั้งทางถนนเพชรเกษม แล้วก็ถนนบรมราชชนนีช้อปปิ้งง่ายใกล้โลตัสใกล้เซ็นทรัลศาลายา ที่นี่มีห้องให้เลือกถึง 2 แบบ มีแบบ 1 ห้องนอน แล้วก็แบบ 2 ห้องนอน และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาแถมให้เลยทั้งห้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูนะว่าห้องเขามีแบบไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ก็ห้องนี้นะคะที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นห้องแบบ1ห้องนอนเนาะเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเลยเราจะเห็นตรงนี้นะคะเป็นช่องใส่รองเท้านะเป็นที่เก็บรองเท้านะคะพูดตรงๆว่าคอนโดทั่วไปเขาไม่ค่อยมีให้หรอกแต่ว่าที่นี่มีให้นะและตรงนี้นะคะทางโครงการบอกว่าเราสามารถปรับความสูงต่ำเนี่ยได้ตามใจชอบแล้วก็ตามขนาดของรองเท้าเลยนะคะเขาจะมีช่องระบายอากาศนะเพื่อที่ว่ารองเท้าที่เราเก็บเข้าไปในตู้เนี่ยจะได้ไม่เกิดความเหม็นอับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปก็คือตรงนี้ที่เก็บของกระจุกกระจิกเนาะตรงนี้สามารถใส่ร่มคันเล็กๆได้นะคะด้านล่างนี่ห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านได้หมดเลยข้างๆนี่เลยจอทีวี ไม่ได้ให้นะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะทางโครงการเขาให้นี่เลยนะคะโต๊ะวางทีวีเนาะสามารถรองรับทีวีได้ถึง45นิ้วเลยนะคะช่องเก็บของด้านล่างนี่ก็คือเก็บของได้เยอะมากเลยจริงๆนะแล้วเดี๋ยวไปดูทางด้านหลังทางด้านหลังนี่นะคะคือโซฟาโซฟานี้ให้เหมือนกันโซฟาที่เขาให้มานี่นะคะกว้างขวางแล้วก็นุ่มสบายมากนะและถัดมานะคะทุกคนโต๊ะกินข้าวสำหรับ2ที่นั่งก็จะมีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นะคะตรงนี้นะคะเป็นกระจกกั้นห้องเนาะก็คือว่ากั้นห้องไว้เพื่อแบ่งสัดส่วนห้องให้ชัดเจนแข็งแรงมากนะขอบอกมาต่อกันที่ห้องนอนนะคะห้องนอนเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตัวนี้เลยเป็นแท่นเตียงคือเขาออกแบบดีไซน์มาดีมากนะตรงที่ว่าช่องข้างล่างที่เหลือนะคะไม่ได้ปล่อยไว้เฉยๆนะเขาทำให้สามารถเก็บของได้นะคะข้างใต้นี้เราก็สามารถเก็บหนังสือเก็บของใช้จิปาถะและแต่การนำไปประยุกต์ใช้งานของเราเนาะแล้วก็ตู้เสื้อผ้านี้นะคะตู้เสื้อผ้าเนี่ยสูงมากนะเป็นราวที่สามารถห้อยชุดเดรสชุดราตรีอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะด้วยความสูงของตู้เนี่ยมันจะทำให้เสื้อผ้าที่ยาวๆเนี่ยนะคะมันไม่ยับเนาะพื้นไม้ลามิเนตนะคะทั้งห้อง แข็งแรงนะ ไม่ยวบไม่ยาบ ทางด้านนี้นะคะ เป็นห้องครัวแต่เดี๋ยวเราขอผ่านห้องครัวนะคะ มาที่ระเบียงด้านนอกก่อน ใครที่อยากจะมีเครื่องซักผ้าในห้องนะ สามารถไปวางไว้ที่ระเบียงได้แบบนี้เลย พื้นที่ในการวางเครื่องซักผ้านี่ก็มีเหลือเฟือนะ ไม่แออัดแน่นอนค่ะ มากันตรงด้านนี้ตรงนี้นะคะเขาจะให้เป็นชั้นวางของ ตรงนี้นะคะเป็นแผ่นเมลามีนนะคะ ถ้าเปียกน้ำเนี่ยไม่มีทางบวมแน่นอน ซิงค์เนี่ยเขาทำมาลึกพอสมควรนะ เวลาเราล้างมือเนาะน้ำก็จะได้ไม่ต้องกระเซ็นออกมาโดนไม้ตรงนี้นะคะ ด้านล่างนี้มีช่องใส่ช้อนส้อมมีดอะไรพวกนี้นะคะ แยกไว้ให้เลย ด้านล่างมีลิ้นชักนะ แล้วก็ทางโครงการนะคะทำช่องใส่ไมโครเวฟไว้ให้พร้อมเลยนะ ยังไงใครที่จะซื้อไมโครเวฟเข้าคอนโดนะคะ ทางโครงการทำช่องไว้ให้แล้ว ตรงกลางนี่นะคะ ก็สามารถติดตั้งเป็นเครื่องดูดควันได้สำหรับคนที่อยากทำอาหารในบ้านนะคะ แล้วก็กลัวว่ากลิ่นจะเข้าห้อง สุดท้ายแล้วสำหรับห้องนี้ ทุกอย่างที่เห็นได้หมดค่ะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างนี่นะคะ ทั้งอ่างล้างมือ ชักโครก ใครที่อยากจะแบ่งสัดส่วนนะคะ ว่าอยากให้เป็นโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยสามารถติดตั้งกระจกตรงนี้ได้นะ ทางโครงการเนี่ยเขาเหลือพื้นที่ไว้ให้แล้ว นี่และด้านนี้นะคะ ใครที่อยากติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ทางโครงการก็มีจุดที่พร้อมจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้พร้อมเลยนะคะ ก็คือเดินสายดินอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ขนาดแค่1ห้องนอนนะคะ ยังว้าวขนาดนี้แล้ว2ห้องนอนเนี่ยฟังก์ชันเขาจะเด็ดขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะคะว่า2ห้องนอนเนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรเด็ด ๆ ให้เราดูบ้าง ตามไปดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นห้องนั่งเล่นของ 2 ห้องนอนนะคะ พื้นที่เขาก็จะได้กว้างขึ้น อันดับแรกเลยที่เราเห็นที่เราจะได้นี่นะคะ ก็จะเป็นโซฟาตัวนี้ด้านนี้เป็นชั้นวางทีวีที่เหมือนกับห้องนู้นนะคะ เป็นฟังก์ชันเดียวกันเลยโต๊ะกินข้าวด้านนี้นะคะ เราจะเห็นความแตกต่างตรงนี้นะคะ ทางห้อง1ห้องนอนเนี่ยเขาจะเป็นโต๊ะที่เล็กกว่านี้ แล้วก็มีเก้าอี้ให้2ตัว แต่ทางด้านนี้ได้เป็นโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นกับเก้าอี้อีก4ตัวทางด้านนี้ก็จะมีช่องเก็บรองเท้า วางร่ม แขวนกุญแจรถกุญแจบ้านเหมือนกับทางด้านนู้นเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ทางด้านนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่สามารถต่อเติมเพิ่มได้นะ จะ built-in หรือว่าจะวางของอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ตกแต่งไว้ให้ดูเป็น guideline แล้วเนาะว่าตรงนี้สามารถใช้ไว้เป็นห้องทำงานขนาดย่อมๆได้นะคะ เป็น working space อะไรแบบนี้ หรือถ้าอยากทำเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ตามความต้องการในการที่จะใช้งานของเราเลยนะคะ เราพาไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนดีกว่า ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ สิ่งที่เขาจะให้ในห้องนอนนี่นะคะ ก็จะมีฐานเตียงเนาะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขามีตรงนี้นะ ไว้สำหรับห้อยกางเกง ถุงเท้า เข็มขัดอะไรก็ตามนะคะเขามีลิ้นชักให้ด้วยด้านล่าง ประโยชน์ใช้สอยมันเยอะมากเลยอะ่ะ คือใช้สอยได้หมดเลยนะ ตู้เสื้อผ้าเนี้ย ด้านบนก็เก็บของได้นะคะ อยากจะบอกว่าทางโครงการเนี่ยเขาใช้สอยพื้นที่เขาให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยยังคิดขนาดนี้เนาะ ห้องเขากว้างมากนะคะ นี่ขนาดเอาเตียง queen size มาวางนะ ยังเหลือพื้นที่ห้องเลยอะ่ะ คือสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องเตะขอบเตียงแน่นอนค่ะ จบที่ห้องนี้และเดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องกันละกันไปค่ะ นี่ห้องทางด้านนี้เลย ที่เราเรียกว่าอีกห้องนี่นะคะ เพราะว่าห้องนี้มันไม่ใช่ห้องนอนซะทีเดียวนะ สาวๆอย่างเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวได้นะ เป็นห้องเสื้อผ้า หรือใครที่ญาติเยอะเพื่อนเยอะ ปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนแขกได้เลยค่ะ เนื่องด้วยว่าตัวอย่างเมื่อกี้ในแบบ1ห้องนอนนะคะ ตู้เย็นเขาจะมาไว้ด้านในนี่เนาะแต่ว่าพอเป็นแบบ2ห้องนอนเนี่ยพื้นที่เขาเหลือเขาก็เลยตู้เย็นไปไว้ด้านนอก ตรงนี้ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ ตู้ซิงค์อะไรพวกนี้คือเขาก็ให้เหมือนกัน ช่องใส่ไมโครเวฟก็ทำไว้ให้แล้วเหมือนกันนะคะ คือพูดตรงๆว่าแทบจะลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยอะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับ1ห้องนอนเลย แต่ได้ space ที่กว้างขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงต่อกันที่ห้องน้ำ ฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือน1ห้องนอน สุขภัณฑ์เขาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ไก่กานะ เรามาดูทางด้านนี้ทางด้านอ่างล้างหน้านะคะ เขาใช้สุขภัณฑ์จากแบรนด์กรันนะ ส่วนชักโครกเนี่ยใช้คอตโต้ค่ะ ใช้อย่างดีเลยนะ แข็งแรงทนทานค่ะ ความพิเศษของเสนานะคะ ไม่ได้หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวยังไงเราไปนั่งคุยกันที่โซฟาดีกว่าค่ะ ไปจ้า ที่นี่ยังมีความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันในมือถือที่ชื่อว่าเสนา 360 องศาเซอร์วิส โดยฟังก์ชันหลักๆ จะสามารถขายต่อ ปล่อยเช่า หรือแจ้งซ่อมผ่านทางมือถือได้เลย และนี่มีฟังก์ชันนี้ต้องถูกใจสำหรับขาช็อปออนไลน์แน่ๆค่ะ เพราะเขามีระบบแจ้งเตือนพัสดุ เมื่อมีคนมาส่งของที่คอนโด ระบบจะแจ้งเตือนทันทีเลย แล้วเราก็สามารถลงไปรับของที่นิติบุคคลได้เลยนะคะ หรือจะจ่ายค่าน้ำค่าส่วนกลางง่ายๆ ผ่านแอปนี้ได้เลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการเสนาคิทท์เพชรเกษม พุทธมณฑลสาย 7 ผ่อนเบา เฟอร์ครบ จบทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ใครนะคะที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ส่วนใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรได้ที่เบอร์ 1775 ต่อ 77 ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ